แรกครับบาทแรกครับผม อ้าวลงแล้วทั้งไหนลงแล้วเส้นหน่อย
ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
ผู้ข่าว่ามันดอกทรายละบาดเลยเนาะ
เวลา ตัวปลาพี่น้อง
โธ่นี่ล่ะเพิ่นว่าหนองทางให้เป็นจังซี่ล่ะก็พี่น้องสิมาหลายนะครับมันเป็นป่าธรรมชาตินะครับเป็นป่าธรรมชาติ
เวลาปั๊บปั๊บปั๊บ ได้ครับผม ครับ นี่ ดังใกล้นี่ครับดังใกล้นี่
ครับปลาขาวใส่ปลา
โอ้เริ่มแล้วครับนาทีแรกครับ
ขายอีกุ้มเพิ่นว่าเนาะแต่ก่อนเป็นป่าหัวแข็งนะครับ
ทีแรก
ป่านี้เป็นป่าเก็ดน้อยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
คุณน่ะคุณน่ะท่านได้เบิดอีกอยู่
ของใหญ่มัน บ่มักสิออกเร็วเลยแม่
เอาตัวบาทเดียว
บาท
การ
มัน
เดียวท่านได้
ที่บ่
สิออกช้าจัก
เบิดอยู่
ของเมฆการที่เด
หน่อย มันสิวนเวียนอยู่เกี่ยวกับผู้โศกผู้หมาน
ครับผมโอ้ ช็อตแรกครับช็อตแรก
ผู้แหนี่ล่ะ สักเป็นยังไงสัก คือเห็นตะลูกแหอยู่นี่ปลาไปใส่นี่
ครับแตกสดๆครับแตกสดๆ
ครับบรรยากาศต้องขอขอบคุณพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับโอ้ยปลา
โอ้เสียงแห่ครับเสียงแห่
พอไปใส่นอมาแต่พอบอกแม่มันไปอยู่ใส่ เฮ็ดพวก แม่ถ่าขูดเขียงถ่าอยู่เฮือนพุ่น
เมฆว่าได้แล้วอยู่
เมียกตักท่านเลยแล้วอยู่
พี่น้องมาจากทางหนองหานนะครับทางหนองหานเฮาก็ให้โชคดีนะครับเด้อ โอ้
ตรงกลาง
ของป้าโถป้าโถ
อ้าวเมฆได้แล้ว
น้อยนะยังนี่เลาะอยู่อ่อนเลาะห่างนี่ไหม
ของไงของไงนี่ของไงนี่ ใกล้ๆนี่
แน่แล้วมาแม่โอ้แม่ท่านมาท่านโอ้ให้ท่านเด้อแม่เด้อท่านมาท่านโอ
ตะเพียนไงตะเพียนไง ตะเพียนไงครับตะเพียนไง้
ยบ่ท่านสั่น
โอ้ครับโดนแล้ว
โอ้คือตะน้ำผัวอะไรจังสั่นล่ะเจ้า
เสียงกระเทยห้องครับกระเทยห้องทั้งหมดแล้ว
เอา อีกจังมืออีกจังน้อยก็สิเป็นของข่อยดอกว่าเขาสะดุ้งไงเด้อพุ่นนะ รับประทานกับปลาอาหารนะครับ
เสียน้ำครับเสียน้ำเสียน้ำว่าไงเสียน้ำ
อยู่กองอำนวยการเด้อนะครับ
เสียน้ำเยอะครับผมเพียบเลยเสียน้ำแม่น่ะ เสียน้ำ บัตรราคา400หรือ500นะ400นะ หมันครับ อย่างนี้ใกล้ๆครับผม โอ้ปลาใหญ่อีกแล้วครับ
ครับก็จะลืมนะครับวันที่22เด้อหนองทางด้านทิศเหนือนะครับของท่านผู้ใหญ่สัญญาฐานะนะครับพ่อกันนะครับ บางท่านบางคนกันเพิ่นก็คงสิไปปักหมายแล้วล่ะ ครับถ้าเป็นไปได้เฮาเลิกจากหนองนี่เฮาก็ ไปปักหมายเลยนะครับวันที่22นะครับ ครับราคาเฮาก็คือเพิ่นกำหนดไว้นะครับ เป็น1 2 3เนาะครับตามอุปกรณ์เท่านั้นละ อุปกรณ์เท่ากัน1 2 3นะครับ เพราะว่าป่ากับพ่อแพ้นะครับพ่อแพ้กันเพราะว่าเป็นน้องพี่น้องน้องนะครับน้องพี่น้องน้องเนาะ ทางเฮาอาจจะเป็นน้องใหญ่แน่นะครับของเพิ่นก็ถือว่าเป็นน้องเขตร้อยต่อนะครับครับฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากประชาสัมพันธ์กับเซียนจับป่า ครับวันที่22นะครับพ้อกันนะครับ อยู่กับ